สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าวันที่ยี่สิบสามพี่น้อง นี่หลอดผ้ามาเลาะเบิง อัปเดตเลาะเบิง สวนบักฟักครับพี่น้อง บักน้ำเฮาพี่น้อง นี่แหละครับ แตกอุ้มกำลังงามพี่น้อง หน่วยน้อยก็จอหลายเลยพี่น้อง สี่หามือสิได้เก็บหน่วยครับ คันเป็นหน่วยน้อยแล้วบ่โดนก็ใหญ่ข้าวเดียวครับเก็บน้ำบ่ทันพี่น้อง ตายยากพร้อมครับนี่ บรรยากาศยามมื้อเช้าหนาวๆพี่น้อง เมื่อคืนนี่ลมแห้งครับครับ นี่ครับพี่น้อง ปลูกไว้หน่วยน้อยก็จ่อหลายครับ แล้วก็พ่อท่านพ่อเก็บพี่น้อง นี่ครับนี่ งามๆครับพี่น้อง อีกจักอาทิตย์กินบ่เบิดครับ หมกน้ำ จอหน่วยหน่อยหลายอยู่ครับ นี่หลอดผ้ามันเลาะเบิ่ง ให้เบิ่งหน้ายังมันสอบพี่น้อง นะครับ หลายอยู่ครับพี่น้องกำลังแตกกลุ่มแตกหยังออกมา ปลูกหว่านไว้ยามแล้งพี่น้อง นี่ครับ มีแต่ดินบ่มีต้นไม้ต้น มือเพิ่นบ่มีหม้องจับครับ ฝนตกมาใส่กับซุ่ม ไปเบิดแล้วครับพี่น้อง ตะไคร้มายิงไข่เขียวขึ้นมาจักหน่อยครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ อีตู้ก็กำลังถือฝนก็กำลังขึ้นครับ โอ้แมงลักครับ ฝนกำลังขึ้นมาพี่น้อง กอกน้อยก็เป็นตะดกอยู่พี่น้อง ทางเทิงคุณครับ กอกน้อย นี่ครับกำลังเท้าเครือออกมาพี่น้อง นะครับบักน้ำปลูกไว้อย่างที่พี่น้อง นะครับ ปลูกเป็นสายแบบนี้แหละครับคุณ นะครับ บรรยากาศหลังฝนตกลมหนาวก็มาพี่น้อง อากาศเย็นรักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเลย นี่ครับจอดอกจอหน่อยครับ โอ้จับกับหน่วยใหญ่เลยพี่น้อง นะครับ หน่วยพี่น้อง หน่วยหน่อย พอต้มครับ นะครับ ตกใส่กำลัง แตกยอดออกหมดพี่น้อง บรรยากาศในมื้อเช้าครับ ตะวิน ครับ นะครับ ครับผมแค่นี้แหละครับพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายหรอกครับ เอามาอัปเดตเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนเบิ่งสวนฟักสวนแฟงไปนะครับ เอาปลาอ้อยยากพี่น้อง ครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ